ปัญหาตาบวม ตาคล้ำ ตาไม่สดใส ทำอย่างไร มาดูคำตอบคลิปนี้กันนะครับ หลายๆคนเป็นไหมครับ มีภาวะที่ตาดำ ตาคล้ำ ตาบวม แล้วรักษาไม่หายสักที เรามาทราบสาเหตุที่ทำให้ตาของเราบวมคล้ำเสียกันดูนะครับ การนอนดึกมากเกินไป ส่งผลทำให้ตาของเราบวมขึ้นได้ และทำให้ตาของเราไม่สดใส ภาวะความเครียดจัด น้องๆหลายคนเป็นไหมครับ ช่วงที่เราเครียดจัดอกหักเพิ่งเลิกกับแฟน อ่านหนังสือสอบ หรือว่าไปสมัครงาน เกิดภาวะเครียดจัดทำให้ตาของเราไม่สดใสคล้ำ ดูสุขภาพไม่ดีได้ การดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ส่งผลทำให้เซลล์ผิวของเราเสื่อมสภาพลง ส่งผลทำให้ตาของเราหมองคล้ำได้เช่นกันครับ ปัญหาด้านภูมิแพ้และสุขภาพ ส่งผลทำให้ตาของเราหมองคล้ำ ดำเสีย ตาบวมได้เช่นเดียวกันครับ ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เรายังมีวิธีการแก้ไขที่จะช่วยทำให้ตาของเรากลับมาสดใสได้อีกครั้ง มีวิธีการแก้ไขดังนี้ครับ ปรับการนอนก่อน 5 ทุ่ม จะช่วยทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราสมดุล ส่งผลทำให้เซลล์ผิวของเราเกิดความสดใส ลดอาการตาคล้ำเสีย บวมเต่งตึง จะทำให้ตาของเรากลับมาสู่สภาพเดิมได้ อย่าลืมปรับการนอนนะครับ การเน้นทานผักและผลไม้จะช่วยทำให้ตาของเราสดใส และลดอาการบวมลงได้ เพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามินซี ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราและทำให้ใต้ตาของเราดูสุขภาพดีขาวใสขึ้นได้ ทำให้สีผิวใต้ตาของเรากลับมาสภาพเดิมได้ คิดไม่ออกว่าจะทานอะไรดี แนะนำทานสลัดผักหรือน้ำผลไม้สักแก้วนะครับ การดื่มน้ำมะเขือเทศหรือแครอท ไลโคปีนในมะเขือเทศและแครอทจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราและผิวใต้ตาดูสุขภาพดี ลดความหมองคล้ำ ทำให้ตาของเรากลับมาเป็นปกติ และลดความหมองคล้ำลงได้ครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ คือการดื่มน้ำให้เพียงพอ หลายๆคนทราบกันอยู่แล้วว่าการดื่มน้ำให้เพียงพอคือขั้นต่ำ 8 แก้วต่อวัน จะช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือด และสุขภาพของเราดีขึ้น ส่งผลทำให้ผิวพรรณของเราสดใส และที่สำคัญทำให้ตาของเราหายจากอาการหมองคล้ำ และทำให้ตาของเราสุขภาพดีขึ้นได้ ลองปรับดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวรอบดวงตา จะช่วยบำรุงผิวรอบดวงตาของเราให้กลับมานุ่มชุ่มชื่น ลดความหมองคล้ำได้ ทุกคนครับ การดูแลสุขภาพผิวรอบดวงตา รวมทั้งถึงการดูแลสุขภาพผิวหน้า ทุกคนจะต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการดูแล และการดูแลสุขภาพของเราร่วมด้วย เราได้ในสิ่งที่เราทำเสมอ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ